คุณกำลังฟัง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหนึ่งจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ วิทยุชุมชนคนบางเขน
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการนะคะ ในวันนี้นะคะ ดิฉันขอต้อนรับรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์กิติมาอินทรัมพรรย์ หัวหน้าภาควิชาภาษาศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ ที่ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
อาจารย์คะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอให้ท่านอาจารย์ช่วยเล่าให้เราสองคนฟังสักนิดนึงนะคะว่าอาจารย์สนใจด้านภาษาศาสตร์ตั้งแต่ตอนไหน มีแรงจูงใจอะไรถึงเรียนภาษาศาสตร์นะคะ แล้วก็เริ่มสอนวิชาภาษาศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
จริงๆแล้วนะคะเริ่มสนใจภาษาศาสตร์ตั้งแต่ตอนเรียนปริญญาตรีสาขาวิชาเอกภาษาอังกฤษที่คณะอักษรศาสตร์จุฬานะคะตอนปีแรกๆก็ได้มีโอกาสเรียนวิชาอรรถศาสตร์วิชาหนึ่งก็รู้สึกว่าวิชานี้สนุกทีนี้พอเรียนปีสี่ได้มีโอกาสเรียนวิชาโครงสร้างภาษาอังกฤษและระบบเสียงภาษาอังกฤษก็เลยทำให้รู้ว่านี่แหละคือสิ่งที่เราต้องการแล้วก็สนใจที่จะศึกษานะคะ ก็เลยตัดสินใจเรียนต่อทางปริญญาโทแล้วก็เอกทางด้านภาษาศาสตร์ที่ต่างประเทศ แต่ว่าไม่ได้เลือกทางด้านการสอนหรือว่าภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่สองแบบที่นิยมกันสมัยนั้นเนี่ยนะคะเพราะว่าไม่ได้คิดว่าจะกลับมาเป็นครูสอนภาษา คิดแต่ว่าเนี่ยคือสิ่งที่เราชอบแล้วก็สนใจศึกษาไม่ได้คิดว่าจบปริญญาเอกกลับมาทางสายตรงที่สุดก็คือครูสอนภาษาหรือว่าภาษาศาสตร์นี่แหละค่ะ ทีนี้หลังจากสำเร็จการศึกษาปริญญาเอกก็มาทำงานที่ภาควิชาภาษาต่างประเทศคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ ก็นำความรู้ทางด้านภาษาศาสตร์มาช่วยในการสอนภาษาอังกฤษ ทั้งภาษาอังกฤษพื้นฐานวิชาเบื้องต้นทางด้านภาษาศาสตร์ภาษาอังกฤษสำหรับนิสิตวิชาเอกนะคะ พอภาควิชาภาษาศาสตร์มีอัตราว่างก็เลยย้ายมาสอนภาษาศาสตร์เต็มตัวที่ภาควิชาภาษาศาสตร์ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะอาจารย์ ค่ะอาจารย์คะรบกวนอาจารย์ช่วยเล่าเกี่ยวกับภาควิชาภาษาศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์สักนิดนึงค่ะ
ภาควิชาภาษาศาสตร์เริ่มก่อตั้งตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบหก ค่ะ เอ่อ เปิดสอนระดับปริญญาโทสาขาวิชาภาษาศาสตร์ประยุกต์เป็นหลักนะคะแล้วก็เปิดรายวิชาบริการระดับปริญญาตรีให้แก่นิสิตสาขาวิชาเอกต่างๆ จะเป็นภาษาอังกฤษฝรั่งเศสเยอรมัน แล้วก็ เลือกเสรีให้กับนิสิตทุกคณะที่สนใจที่จะเรียนรายวิชาภาษาศาสตร์เพื่อที่จะนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ วิชาที่เราเปิดก็อย่างเช่น ภาษาศาสตร์เบื้องต้นภาษาในบริบทสังคมสัทศาสตร์ภาษาอังกฤษ โครงสร้างคำภาษาอังกฤษคำกับความหมายภาษากับสื่อเทคนิคในการเรียนภาษาต่างประเทศแล้วก็อื่นๆอีกเยอะแยะเลย
ค่ะคราวนี้จะรบกวนถามความเห็นของอาจารย์นะคะ เกี่ยวกับแนวโน้มของการศึกษาภาษาศาสตร์ในประเทศไทยของเราค่ะ
การเรียนการสอนภาษาศาสตร์ในปัจจุบันนั้นเนี่ยมีแนวโน้มที่จะนำไปสู่การประยุกต์มากขึ้นเรื่อยๆค่ะ ในระดับปริญญาตรีปัจจุบันเนี่ยไม่มีมหาวิทยาลัยไหนที่เปิดสอนวิชาเอกภาษาศาสตร์บริสุทธิ์โดยตรงนะคะบางแห่งก็จะเปิดสอนวิชาเอกภาษาศาสตร์เพื่อการสื่อสารบ้างหรือว่าเปิดภาษาศาสตร์เป็นรายวิชาโทวิชาเลือกเสรีเหมือนอย่างที่ที่ภาควิชาเราทำอยู่ตอนนี้เนี่ยนะคะแต่บางมหาวิทยาลัยก็จะมีการจัดการเรียนการสอนภาษาศาสตร์ที่สอดแทรกอยู่ในสาขาวิชาภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาไทยนะคะ ในระดับบัณฑิตศึกษาแล้วก็ดุษฎีบัณฑิตเนี่ยนะคะจะมีทั้งที่เปิดสอนภาษาศาสตร์แล้วก็ภาษาศาสตร์ประยุกต์ที่เปิดสอนในแนวภาษาศาสตร์ก็จะเป็นแนวภาษาศาสตร์ภาษาไทย ภาษาศาสตร์ ซึ่งอาจจะเน้นภาษาถิ่นตระกูลไทยหรือว่า ภาษา ชนเผ่าชนกลุ่มต่างๆนะคะ ส่วนในแนวภาษาศาสตร์ประยุกต์ก็อาจจะเป็นหลักสูตรภาษาศาสตร์เพื่อการสื่อสารภาษาศาสตร์การสอนหรือว่าประยุกต์เพื่อการสอนแต่ที่เกษตรเนี่ยภาควิชาภาษาศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เราจะแตกต่างกับที่อื่นตรงที่ เราเปิดเป็นหลักสูตรที่ประยุกต์เข้ากับสาขาอื่นๆอย่างกว้างขวางนะคะนี่ก็จะเป็นแนวโน้มในด้านการเรียนการสอนภาษาศาสตร์ในอนาคตนะคะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์นะคะตอนนี้ภาควิชาภาษาศาสตร์ของเราก็ได้รับนิสิตปริญญาโทแล้วก็ปริญญาเอกเข้ามาศึกษาหลายรุ่นแล้วนะคะแต่นิสิตส่วนใหญ่อะค่ะ มักจะมาจากสายวิชาการค่ะเช่นครูอาจารย์ หรือผู้ที่ทำงานเกี่ยวข้องเกี่ยวกับด้านภาษาค่ะอาจารย์ อยากจะรบกวนให้อาจารย์ช่วยแนะนำผู้ที่จบการศึกษาในสาขาอื่นค่ะแต่ว่ามีความสนใจที่จะเรียนภาษาศาสตร์นะคะว่าควรจะมีการเตรียมตัวอย่างไรเพื่อจะสมัครเข้าเรียนในภาคการศึกษาหน้าปีการศึกษาหน้าที่จะถึงเนี้ยค่ะอาจารย์
ค่ะ ในภาคปลายปีการศึกษา สองห้าห้าสาม นี้นะคะเราก็จะเปิดรับผู้สนใจเข้าศึกษาระดับปริญญาโทและเอกในช่วงเดือนตุลาคมนะคะ เอ่อ เราจะเปิดรับสมัครผู้สนใจจากทุกสาขาเลยค่ะ แต่ว่าสำหรับปริญญาเอกนั้นเนี่ยต้องมีคะแนนภาษาอังกฤษเทียบเท่า โทเฟิล ห้าร้อย มาก่อนนะคะสำหรับผู้ที่ไม่มีพื้นฐานภาษาศาสตร์ก็สมัครได้แต่ว่าคงต้องเตรียมตัวล่วงหน้าสักนิดนึงนะคะต้องศึกษาหาความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับภาษาศาสตร์มาบ้างเพราะว่าในการ ที่เราทดสอบเข้าปริญญาเอกนั้นเราก็มองหาผู้ที่มีศักยภาพในการที่จะเรียนภาษาศาสตร์ความรู้ความสามารถทางภาษาอังกฤษนั้นเป็นเพียงเครื่องมือหนึ่งเท่านั้นเองและเมื่อเข้ามาเรียนก็คงจะต้องเรียนวิชาภาษาศาสตร์เนี่ยเพิ่มเติมในส่วนของวิชาพื้นฐานของภาษาศาสตร์อย่างเช่นเสียงระบบเสียงวากยสัมพันธ์ความหมายต่างๆก่อนที่จะเจาะลึกสาขาวิชาต่างๆทางภาษาศาสตร์ประยุกต์ที่สนใจต่อไปอะค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์ ค่ะในวันนี้ผู้ที่สนใจเข้าศึกษาต่อด้านภาษาศาสตร์นะคะก็ได้รับข้อมูลที่ชัดเจนและมีประโยชน์ในการเตรียมตัวจากท่านอาจารย์กิติมาอย่างมากเลยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะขอกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์นะคะที่ได้กรุณาเสียสละเวลามาพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะช่วงนี้นะคะขอตัวพักสักครู่ค่ะและเดี๋ยวกลับมาพบกับช่วงต่อไปของรายการค่ะ
คุณกำลังฟัง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหนึ่งจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ วิทยุชุมชนคนบางเขน